กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง การเขียนประโยคคำถาม ประโยคคำถาม คือ ประโยคที่มีเนื้อความที่ต้องการคำตอบ ซึ่งมักมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร เหตุใด ทำไม หรือไม่ อยู่หน้าประโยคหรือท้ายประโยค ตัวอย่างประโยคคำถาม กระเป๋านี้เป็นของใคร ใครเป็นคนทำน้ำหก เธอสวยเหมือนใคร อะไรอยู่ในกล่องของขวัญ อะไรที่ทำให้คุณเปลี่ยนใจ คุณพูดอะไร ฉันไม่ได้ยิน บ้านคุณอยู่ที่ไหน เธอเอาสมุดฉันไปไว้ที่ไหน ที่ไหนที่คุณชอบ เมื่อไรคุณพ่อจะกลับบ้าน เมื่อไรฉันจะได้ไปโรงเรียน เมื่อไรเธอจะคืนเงินให้ฉัน ตัวอย่างการเขียนประโยคคำถามและคำตอบจากเรื่องที่อ่าน เรื่องเด็กเลี้ยงแกะ วันหนึ่งเด็กเลี้ยงแกะคิดหาเรื่องสนุกสนุกเล่น จึงแกล้งร้องตะโกนขึ้นมาว่า ช่วยด้วย หมาป่ามากินลูกแกะแล้ว ช่วยด้วยจ้า พวกชาวบ้านจึงพากันวิ่งมาช่วยพร้อมด้วยอาวุธต่างๆ แต่เมื่อมาถึงก็ไม่พบหมาป่าสักตัว มันวิ่งไปทางโน้นแล้วละ เด็กเลี้ยงแกะโป้ปด แล้วก็แอบหัวเราะชอบใจภายหลัง ต่อจากนั้นเด็กเลี้ยงแกะก็แกล้งหลอกให้ชาวบ้านวิ่งหน้าตื่น เช่นเดิมได้อีก สองถึงสาม ครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีหมาป่ามาไล่กินแกะจริงๆ คราวนี้เด็กเลี้ยงแกะตะโกนขอความช่วยเหลือจนคอแหบคอแห้ง พวกชาวบ้านก็ไม่มา เพราะคิดว่าเด็กหลอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มักโป้ปดมดเท็จ เมื่อถึงคราวพูดจริงก็ยากที่จะมีใครเชื่อ ข้อหนึ่ง จากเรื่องที่อ่านมีชื่อเรื่องว่าอะไร ตอบ เด็กเลี้ยงแกะ ข้อสอง ใครที่ชอบพูดปด ตอบ เด็กเลี้ยงแกะ ข้อสาม นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดอย่างไร ตอบ คนที่มักโป้ปดมดเท็จ เมื่อถึงคราวพูดจริง ก็ยากที่จะมีใครเชื่อ